ปลาแห้งอีกแล้วอย่าตึง บ่เฮ็ดเนื้อแห้งให้ถ่ายคลิปได้ไหมเราถาม
ไม่เอา
เนื้อแห้งยามเฮ็ดเอิ้น
แม่ในเฮ็ดลงนี่ซื้อของเขามา อืม
ยามเฮ็ดแหมยามเฮ็ดยามหมักทันแต่เฮ็ดทันแต่ถ่ายอยู่มีแต่ถ่ายปลาแห้ง ปิ้งเนื้อแห้งอีกแล้วครับของโปรดแซ่บๆนี่ครับไปเที่ยวตลาดกุมภวาปีซื้อเห็ดขี้อ้อยมาฝากแม่อยู่ มันเป็นเห็ดจั่งใดก่แม่เขาเจ้าว่าเกิดแต่นำโรงงานน้ำตาล
ว้ายเกิดน้ำกองขี้อ้อยน้ำดำมัน
อืมเห็ดขี้อ้อย แม่ใส่นี่นำบ่ ผักหวาน ปิ้งเนื้อแห้ง
เอาโคกแม่นนะ มันไปห้องหมูเข้าป่านข้าง ป่านสิพุ่งถึงแล้ว
ต้มน้ำยานางไว้ ใส่หยังแหน่แม่นี่ที่แรกนี่
แต่น้ำอย่านั่ง
ใส่แต่น้ำยานางครับขั้นแรก
ไม่ได้ต้องเผ็ด
ตำพริกกับเกลือ พริกสามหน่วย
บ่ต้องใส่หลายแกงผักหวานมันเผ็ด
เผ็ด
บ่แซ่บ แค่นี้ก็ยังเผ็ดนะเด้นี่
พวกมันก็สกปรกไปหนาที่สะอาดขึ้นแม่เขาเจ้าย่องสะอาด สกปรกมันไม่น่าดู
นี่ก็เผ็ดเลย
ตำหุ่งอยู่แม่มื้อนี้
บ่
ตำอยู่พ่อ
สิฟ้าวไปตลาด
รีบตลาดอยู่
ตลาดไง บ่ได้ใส่หลายก็ปลาแดกใส่
ทัพพีหนึ่ง ใส่น้ำปลาร้าลงไปครับ ชูรสครับ น้ำปลา
แต่มันหอมเอานี่ใส่ ง่ายๆ คือแพงแต่กะทิ
แพงเด้เห็ด หากินยากเรียกว่า ห้าสิบบาทได้ส่ำนี้
ไข่มันหกหน่วยหนึ่ง มันกล้าซื้อ
บ่เอาแบ่งออกไปสี่หน่วยแบ่งไปเฮ็ดไข่พะโล้
เมื่อวัน ตำนานห้าสิบบาทแม่สิบหน่วยผมได้ไปซื้อ ห้าสิบบาทนี่ สิบหน่วย
จะแกงมันเปื่อยได้ไหมมันจะบ่ได้ถ่ายรูปงามเฮ็ดกิน
โอ้ยมันมันสิเปื่อยเป็นเห็ดนั่น
บ่
หือ
ใส่ผักหยังแหน่ล่ะทีนี้
ใส่ผักหวาน
นี่แม่ผักซุมนี้
ใส่ผักขา
ขากับผักอีตู่
ผักอีตู เฮ็ดจั่งใดจั่งซื้อเห็ดขี้อ้อย ซื้อเห็ดบดแต่ว่าใครเนี่ยมันแปลก
แต่ มันแปลก
อือ
บ่ได้กินจักเที่ย
เขาดูเห็ดแต่นี้เขาขูด เก็บมาแล้วเขาก็มาขูด
มันดำบ่
เฮ็ด อือมันดำมันอยู่นำขี้อ้อยเนาะ ขี้อ้อยก็โอบเขาก็เฮ็ดยากหรอวะเขาเลยขายแพง
นี่เว้ยเฮ็ดยากล่ะ มันสิขาวงามปานนี้ ไปถ้วยหนึ่งพอดีครับ
โอ้ยพ่อแก่มาใส่นาปีนั้น ออกว่าซั่น
นี่ลงไปในน้ำยานาง ใส่ผักขาบ่แม่แกงเห็ดนี่
ขา
บ่ใส่ส้มแม่นบ่
บ่ มันนั่น ใส่ผักหวาน เป็นใส่ผักหวานแล้ว
ใส่ผักหวานบ่ใส่ส้ม
มันเป็นแกงผักหวานจั่งหวานใส่ส้มบ่ได้ ใส่ส้มมันบ่แซ่บ
ใส่ให้มันผักหวานยังเขียวๆเด้อแม่มันจั่ง จั่งหวานจั่งกรุบกรุบ สุกสุกง่ายบ่นี่
อ๋อโคตรพู้นละ โคตรสุกก็สุกแล้วเนี่ย แกงแก๊สคือบ่แซ่บโบราณเพิ่นว่า
ต้องแกงหม้อจั่งซี้บ่
พ่อแม่เออพ่อแม่ว่าพาแกง
เตาถ่านเฮ็ดหยังก็แซ่บเบิดแล้วปิ้งจั่งซี้
เฮ็ดไฟอ่อนๆมันจั่งมันจั่งบ่ไหม้ก่อนสุก แต่มัน แห้งหลายเพิ่นว่ามันบ่แซ่บ โบราณเพิ่นเว้า
ฟืนตก
ยัดเข้าเตานะ
เดือดแล้วแม่เดือดแล้ว เดือดกว่านี้บ่
เดือดโคก
ผักหวานจักบาทสามสิบ
ประมาณสามสามสิบ เพิ่นก็ขายแพงเพิ่นก็ขายถูกเพิ่นขายห้าสิบพู้นตั่ว
บ่ เห็นเขาใส่ถุงไว้ว่าเดา ประมาณส่ำนี้ล่ะน้อยกว่านี้จักหน่อยอยู่ดอกว่าสามสิบ ปุดๆแล้ว กินดิบได้บ่แม่เห็ดอันนี้
หือมันบ่เคยกินเนาะ
บ่ ใส่ผักหวานลงไป มีไข่มดแดงใส่บ่แม่ แม่เป้ง
อืมคั่วกินแล้วคืนแม่เป้ ธรรมชาติมันแซ่บมันบ่สิเอาไข่ไข่มดแดงมาใส่
บ่เฮ็ดปลาแดกให้เบิ่งแหน่แม่ เอาให้ปลาใหญ่ใหญ่มาก็เลย
มันทันได้มีมีปลากันมัน
เขาเจ้ารอเบิ่งคักแท้เดะปลาแดก ตั้งแต่ครัวเลย ตั้งแต่หมักเลย เฮ็ดทุกขั้นตอนเลย
ว่าผู้ปานเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็น
โอ๊ย เขาเจ้าเฮ็ดกินอยู่ประเทศนอกเขาเจ้าถ่ายรูปให้เบิ่งอยู่
เจ้าก็สิเป็นเนาะ
เขาเจ้าเฮ็ดคือกัน เขาอยากได้สูตรยายตึงเขาว่า
สูตรนี่มันปลาบ่เน่าบ่เสียง่ายเดะ
อืม
บ่คือเราใส่ข้าวคั่วใส่รำใส่รำใส่ข้าวคั่วน่ะมันสิเปื่อยบางคนก็ว่าบ่มักเดะมันน้ำเปื่อย
อืม นี่เด้ครับยายตึงเฮ็ดไว้อยู่นี่ โดนปานใดแล้วแม่ พอเดือนอยู่บ่
สองปีแล้ว
สองปีมันก็เปื่อยนั่นตั่ว
บ่เปื่อยเดะ
บ่ ใส่เกลือหลายบ่
คันเราใส่ข้าว
ใส่ข้าว
ใส่ข้าวสารแล้วมีเกลือมันก็บ่เปื่อยง่ายอีสานเราบ่ค่อยมักดอกติเขาเจ้ามักเหม็นเหม็น
ต่อไป ใส่ผักหวานลงไปครับ แม่นไปกินปลาแดกห่าลางคนแฮ่งแหยบตั่วล่ะ เหม็น
อืมมันแหยบเหม็นเหม็น
แนวกินเนื้อมันบ่แซ่บตั่ว
อ้ายกินบ่ได้อันนี้
เหม็นบ่แซ่บ ลางคนมักคือว่าหั้นล่ะ
ของเรามันสิบ่เหม็นบ่เหม็นบ่แหยบ
ครับตามด้วยผักขาผักอีตู่
เสร็จเลย
เรียบร้อยครับ ชิมเบิ่งกันนะแม่ มันเป็นจั่งใดรสชาติมัน
ว้าย มันทันได้สุกมันทันได้เปื่อยอยู่มันหอมบ่แกงเห็ดบดก็ได้จั่งซี้
แกง มันดูแล้วบ่
แกงเห็ดขอนขาวก็ได้เห็ดเฟียงก็ได้
สไตล์นี้เบิดบ่
เออเฮ็ดจั่งซี้มันจั่งแซ่บบ่แม่นว่าสิท่าแต่แกงเห็ดขี้อ้อยเดะ
อืม
เห็ดเฟียงมาแกงจั่งซี้ก็ได้
นี่ครับเรียบร้อย ถ่ายรูปก่อน
มันบ่เน่าตัว
เรียบร้อยครับ